الله أكبر الله أكبر.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการสนทนาภาษาฮัจญ์กับดานะกรุ๊ปนะครับก็ เน้นย้ำกับพี่น้องนะครับฮุจญาตบริษัทดานะกรุ๊ปที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปี 2566 นะครับว่า ดานะกรุ๊ปนะครับจัด บริการฉีดวัคซีนนะครับไข้หวัดใหญ่กับการล้างแอนให้กับพี่น้องฮุจญาตดานะกรุ๊ปนะครับในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนะครับ 2566 นะครับตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เริ่มรับบัตรคิวนะครับณศูนย์พัฒนาทรัพยากรมุสลิมเขตหนองจอกนะครับถนนผดุงพันธ์ซอย 29 นะครับถนนด้านหลังของสน.หนองจอกนะครับก็เตรียมพร้อมนะครับพี่น้องที่ พาสปอร์ตตัวจริงนะครับถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถที่จะนำส่งให้กับที่บริษัทได้ในวันที่ลงทะเบียนรับบัตรคิวนะครับแล้วก็พี่น้องที่จะสะดวกนะครับในการชำระค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะชำระได้ในวันที่อบรมหรือจะโอนผ่านธนาคารนะครับก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ได้เลยในช่วงนี้ครับแล้วก็ในส่วนของฮัจญ์ก็ประมาณนี้นะครับอาจารย์ภักดีมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของอุมเราะห์หรือฮัจญ์ไหมครับผม
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าทางบริษัทเนี่ยทีมงานของเราเนี่ย เราก็พยายามประชุมเตรียมการอุดช่องว่างช่องบกพร่องอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับ ที่จะมีปัญหานะฮะเราก็พยายามอุดช่องว่างแต่ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่า
ครับ
ปัญหาของฮัจญ์เนี่ย มันไม่เคยซ้ำแบบมันจะมีอะไรที่ออกมาเราป้องกันเรื่องนี้ไว้มันก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกมันจะเป็นอย่างนี้มาตลอด
อืมครับไม่เคยซ้ำ ครับ อืม ครับ
มันเหมือนกับ เราจะทดสอบ
อืม
คน ที่มาอาสาเข้ามาดูแลดูยุฟรอฮ์มานเนี่ยว่าจะต้องคุณจะต้องทำยังไงคุณจะต้องสมบัติยังไงอะไรยังไง
อืมอืม อืมอืม
โดยเฉพาะตอนนี้เราก็เตรียมอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เตรียมไว้หลายอย่างแต่ว่าก็จะมีว่า ทำอย่างไรที่จะให้ฮุจญาตเราเนี่ย เขาได้เข้าใจถึงว่าไอ้สิทธิและหน้าที่ของเขาเนี่ยมีแค่ไหน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าพอนึกว่าจ่ายตังค์แล้วก็จะต้องบริษัทจะต้องเป็นเบี้ยล่างก็คือจะเอายังไงก็ได้ปัญหา เช่นบางทีไม่อาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ก็ทำให้เป็นปัญหาอะไรเงี้ยเอาจะต้องการอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็พยายามที่จะได้
อืมอืม
หาแนวทางคุยกับอาจารย์อามีนว่าโอเคโดยหลักการของศาสนาเนี่ยเราต้อง นำเสนอให้เขาได้เข้าใจว่าโอเค สิทธิและหน้าที่ต่างๆเนี่ยมันต้องรักษากันมันต้องให้เกียรติกันมันต้องรู้กันว่าของเราแค่ไหนอะไรแค่ไหนเนี่ยตรงนี้เป็นหลักศาสนานี่คือเรื่องศาสนานะเพราะงั้นฮัจญ์เนี่ย
อืมอืม ครับ
มันจะสอนได้อย่างดีกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพราะว่าฮัจญ์เนี่ย
ครับ
มันจะไปอยู่กับ เราจะต้องไปเจอกับคนที่เราไม่รู้จักคนที่มาจากหลากหลายประเทศอะไรอะไรต่างๆงั้นตรงนี้มันจะเป็น ส่วนที่จะได้ฝึก นิสัยโดย บริบทของฮัจญ์โดยหลักการของฮัจญ์ได้เป็นอย่างดีเราก็พยายามเตรียมการกันก็คุยกันอาจารย์อามีนในฐานะที่รับผิดชอบหัวหน้าวิชาการเนี่ยว่าเราจะสอดแทรกใส่เนื้อหาสาระวิชาการถือว่าเป็นหลักการเนี่ย
อืม ครับ
ให้เขาได้ซึมซับ ว่า เพื่อจะนำมาซึ่งฮัจญ์ที่มับรูตแล้วก็พฤติกรรมของฮัจญ์ที่มับรูตเนี่ยมันต้องติดตัวเราไปจนกระทั่งนู่นแหละแผ่นดินกบหน้า
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะมันต้องติดตัวไปมันไม่ใช่ว่าฮัจญ์ที่มับรูตเนี่ยเสร็จสิ้นกันหลังจากตะวาฟซะแอเสร็จโกนหัวลูกเรียกย่อแล้วนั่นมับรูตแล้วมันไม่ใช่
อืม อืมอืม
มันต้องมีบริบทของมันที่สืบ
ครับ
อันนี้เราก็กำลังเตรียมการกันอยู่ว่าจะทำให้พี่น้องที่เดินทางไปกับเราเนี่ยให้เขาได้เข้าใจ โดยหลักการของศาสนาอย่างแท้จริง
อืม ครับผม
นะ
อาจารย์ใน อาจารย์ซาเรฟศรีเจริญนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ซาเรฟได้มาบรรยายเนี่ยอาจารย์ซาเรฟพูดบอกว่า พี่น้องอย่าคิดว่าฮัจญ์เนี่ยมันเป็นธุรกิจนะ เพราะฮัจญ์จริงๆเนี่ยมันเป็นในเรื่องของอิบาดะห์นำแล้วก็ธุรกิจตามมา แต่ว่าแกก็ให้ข้อคิดก็บอกว่าฮัจญ์เนี่ย มันมี 50% เนี่ยคุณวางแผนได้ อีก 40% เนี่ยคุณแก้ปัญหา และอีก 10% ขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันครบ 100%
ผมว่า ถ้าผมเนี่ยนะ
อืม
ขอดูอา 40% แผนวางไม่ได้เลยคุณจะวางยังไงเนี่ยตอนนี้ยัง
<laughs> ครับ ครับ อืม
เรื่องที่พักที่ว่าแพงเนี่ยเรายัง
อืม
เคลียร์ไม่ได้
เคลียร์ได้แต่เรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะดูว่ามันอาจจะลดลงมาหน่อยเผื่อมันจะถูกลงมาหน่อยเผื่อมันจะได้
อืม อืม อืม
สบายตัว
ครับ
วางแผนอะไรไม่ได้เลย
อืม
จะวางแผนยากมากกับเรื่องของฮัจญ์
ครับ
นะดังนั้นก็
ก็
ผมว่านั่นแหละ
เตรียมการดูอากัน
กี่เปอร์เซ็นต์นะ 40% นะ
อาจารย์เสรีบอกว่าเตรียมการ50แล้วก็แก้ปัญหา40แล้วก็ดูอาอีก10
ผมนะดูอา40
<laughs> แล้วก็
อยู่ด้วยดูอาทั้งนั้นนะตอนทุกวันเนี่ย
ครับผม ก็อาจารย์เรานอกจากฮัจญ์นี่เรามีอุมเราะห์ในช่วงของเดือนรอมฎอนด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
เอาครับวันที่เท่าไหร่นะอาจารย์
20
ชุดแรกเนี่ยต้นรอมฎอนเนี่ยเราจะไปถือศีลอดกันที่มะดีนะห์
ครับ
เต็มแล้ว
ครับ
แล้วก็
ก็ เดินทาง20มีนา
เดินทาง20 มีนา
ถึง
ถึงวันที่4 เมษาเรากลับมาถึงประเทศไทยอันนี้ชุดแรกเต็มแล้ว
4 เมษา ครับ ครับแล้วชุดที่2
นะครับ แล้วก็ชุดที่2นี่ก็ไป
10วันหลัง
10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนไปอีดที่นู่น
ครับเดิน
นะครับเดินทางวันที่9เมษา
ถึง 24
ถึง24 เมษา
ครับ
เต็มแล้วเหมือนกัน
กับ 24 เมษาอันนี้นะจริงๆแล้วเต็มแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีดิ้นได้ก็ตรงว่าใครเขาอาจจะแคนเซิลหรืออะไรถ้าอยาก
อืม
ถ้าใครอยากจะไปก็โอเคลองประสานมาที่บริษัทอาจ
waiting list ไว้
จะ อัลเลาะห์จะให้สรูอาจจะมีโอกาสได้ไปแต่ว่าตอนนี้นะจริงๆแล้วถ้าตามรูปกันจริงๆเนี่ยเต็มหมดแล้วอาจจะมีคนไม่สบายหรืออะไรยังพอขยับได้แต่ไฟวันที่20นี้ไม่ได้แล้วขยับไม่ได้แล้วเพราะตั๋วเต็มมันออกหมดแล้ว
อ่า อืม ครับ อืม ครับผม อืมเต็มหมดแล้ว
แต่ตัวนี้อาจจะพอขยับได้บางนิดหน่อยก็เชิญนะครับใครที่ต้องการจะไป
อืม
แล้วก็เตรียมตัวไว้ ได้กับวันนั้นเราประชุมกันว่าจะมีหลังรอมฎอนอยู่ไฟหนึ่งนะ
ช่วงชวานใช่ไหมฮะ
อืม ช่วงชาวา
ช่วงชาวานอะไรเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เราจะเตรียมตัวไปฮัจญ์เนี่ยอาจจะมีอีกสักไฟหนึ่งก็ใครที่สนใจที่อยากจะเดินทางไปอุมเราะห์กับบริษัทดานากรุ๊ปก็
อืม
โทรมาประสานแล้วกันเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ครับ
ครับผมอาจารย์อามีนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
ครับก็อยากจะเรียนกับท่านแล้วครับว่าในฐานะที่ผมรับผิดชอบเรื่องวิชาการเนี่ยที่อาจารย์ภักดีพูดไว้ ในถ้อยคำที่น่าสนใจว่า เมื่อเราไปฮัจญ์เนี่ย การเรียนรู้การใช้ชีวิต การปรับตัวเอง ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาและยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
อันนี้คือสาระสำคัญมากๆเพราะที่นั่นเนี่ยให้เตรียมการแค่ไหนก็ตามแต่ พอเวลามันเกิดสถานการณ์ที่มันต้องแก้ไขปัญหาหรือจะต้องเผชิญเนี่ยมันก็ต้องเผชิญอยู่อย่างนั้น
อืม อืม
ก็เลยอยากจะให้เราได้ใช้ฮัจญ์เนี่ยเป็นการเรียนรู้ชีวิตและการปรับทัศนคติปรับตัวเองเพราะว่าสิ่งที่รางวัลสูงเนี่ยการบ้านก็ต้องเยอะแน่นอน
อืมบททดสอบก็เยอะนะฮะ
นะฮะการบ้านต้องเยอะแน่นอนฉะนั้นให้เตรียมกับสิ่งนี้ไว้แล้วก็บริษัททำหน้าที่เต็มที่ครับทุ่มเทเต็มกำลังแต่ท่านเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่แล้วก็ทำยังไงที่จะผ่าน
เอามาเสริมอะไรไหม
ช่วงเวลาที่อาจจะต้องมีบททดสอบหรืออาจจะต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาและที่สำคัญคือให้เรามองโลกในแง่ดีแล้วก็พยายามตั้งเจตนารมณ์ที่ดีในการที่จะเดินไปด้วยกันผมว่าอินชาอัลลอฮ์นี่จะเป็นหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหาของเราได้
อินชาอัลลอฮ์ ครับผมอาจารย์อับดุลวาเฮดมีอะไรเติมนะครับ
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็เป็นเกียรตินะครับที่
กับ อืม
ปีนี้นะครับที่พี่น้องทั้งหลายที่จะได้เดินทางร่วมกับเรากับบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับก็จำนวนพี่น้องก็เกือบ500 คน
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนเยอะ ที่สุดนะครับแล้วก็คงจะได้ พบเจอกันแล้วก็อยากจะขอดุอาให้ท่านพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็รวมทั้งนักวิชาการทุกคนด้วยนะครับได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อามีน
นะครับและตลอดจนการประกอบพิธีฮัจญ์เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนนั้นได้ตระหนักนั่นก็คือการ รับใช้พี่น้องนะครับด้วยกับการเตรียมการอยู่ตลอดเวลานะครับท่านอาจารย์ภักดีก็พยายามเรียกประชุมอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้การดูแลและการบริการนั้นดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพี่น้องที่จะได้รับในปีนี้อินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ ครับผมอาจารย์มูฮัมหมัดอาลีมูซานัดวีครับผมมีอะไรเติมครับผม
ในช่วงท้ายๆนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับกับการที่จะได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ไม่ใช่เฉพาะปีนี้หรือนะทุกๆ
ครับ
ครั้งที่จะเดินทางนะครับฝากในเรื่องของความว่าอดทน
ครับ
นะครับอยากให้เรานั้นได้ให้คิดบวกเสมอนะครับทุกอย่างนะชีวิตถ้าไม่มีปัญหาชีวิตจะไม่ก้าวหน้า
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นอย่างที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์มีนได้บอกไปแล้วนะครับว่า ถ้ารางวัลที่ยิ่งใหญ่มันก็ต้องเจอปัญหาและบททดสอบที่
อืม
ใหญ่ตามมาเช่นเดียวกันนะครับก็อยากฝากไว้เรื่องของความอดทนและคิดว่าทุกอย่างทุกย่างก้าวของความอดทนคือผลลัพธ์หรือชัยชนะของเราทุกๆคนครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ฟาริคครับมีอะไรเติมในตอนท้ายครับผม
สุดท้ายเลยก็ขอดุอาตัวผมเองแล้วก็ผู้ฟังทั้งหมดนะครับที่มีความปรารถนาจะไปฮัจญ์ปีนี้นะครับเดินทางไปด้วยความ
ครับ
สะดวกง่ายดายนะครับแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดและที่สำคัญนะครับก็อีกไม่นานรอมฎอนก็จะมาถึงเราก็ขอดุอาให้ตัวผมเองแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้ใช้รอมฎอนนะครับในการกอบโกยความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ฝากไว้นะครับเพียงเท่านี้นะครับอามีน
อืม ครับผมอาจารย์ภักดีมีอะไรเติมนิดนึงในตอนท้ายได้นะครับผมเชิญ
มากไหม
ได้ประมาณสัก2 นาทีครับ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับผมพูดกับพี่น้องประจำว่า
ครับ
ผมบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยใครที่เดินทางไปกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยผมจะไม่รับประกันว่าทุกคนจะสะดวกสบาย ที่สุดแต่ผมจะประกันได้ว่าถ้าพี่น้องลำบากเนี่ยเราจะทำให้ลำบากให้น้อยที่สุด
อินชาอัลลอฮ์
นะครับ
ครับผม
ก็ฝากไว้แค่นี้
ก็นะครับพี่น้องครับก็ย้ำนะครับกับพี่น้องนะครับในส่วนของสเกจด่วนต่างๆโปรแกรมต่างๆนะครับทั้งฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ยนะครับในส่วนของฮัจญ์เนี่ยนะครับวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนะครับก็มีนัดกับพี่น้องฮุจญาจที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้กับดาน่ากรุ๊ปนะครับก็ฉีดวัคซีนนะครับ2 เข็มนะครับที่หัวไหล่พี่น้องมุสลิมะก็เตรียมกับทั้งมุสลิมีนด้วยนะครับก็คือเตรียมใส่เสื้อผ้าที่สามารถที่จะให้
ที่เปิดได้เปิดง่ายๆ
เปิดไหล่ง่ายๆในการที่จะฉีดวัคซีน2 เข็มนะครับแล้วก็19ฉีดวัคซีนนะอาจารย์แล้วก็20เราก็เดินทางไปอุมเราะห์นะครับก็การพูดคุยในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ตั้งตารอนะครับเราก็เชื่อว่านี่คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคงจะให้การประกันกับพี่น้องว่าดาน่ากรุ๊ปเนี่ยพร้อมที่จะดูแลพี่น้องนะครับ ให้ได้อิบาดะห์ที่สมบูรณ์ทั้งฮัจญ์และอุมเราะห์ถูกต้องตามแนวทางตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เป็น อุมเราะห์ที่จะเป็นอุมเราะห์และฮัจญ์ที่เป็นครั้งหนึ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของพี่น้องวันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ MCR ขอบคุณสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาตีมทีวีขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการสนทนาภาษาฮัจญ์กับดาน่ากรุ๊ปครับวันนี้ผม และทีมงานทั้ง6คนนะครับขอจากลาไปด้วยคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر. الله أكبر.